โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาวแหลมน้อยกับมา เสียหญ้าซอยแม่เฒ่าบ่าวพามี เสียหญ้ากับน้องละตีนี่โอ้ ข้าน้องสันวาก็มาลินน้ำสบายดี
สบายดี
ฮะโตอุตสาห์คนงาม ไอ้เที่ยวก็เสียหญ้าอยู่พี่น้อง เสียหญ้าก็ให้แต่มื้อนี้มันก็บ่แดดปานใดพี่น้องมาจากบดๆนี่ ป้าโต คาบแรงแหละพี่น้องมื้อเช้านี้พักก็เสียหญ้านี่ตอนแรงแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้เที่ยวก็เสียหญ้าเพราะไอ้เที่ยว โอ้ โอ้น้องละตีก็ได้
สบายดี
ไอ้เที่ยวเที่ยว เที่ยวปิดมาพี่สบายดีนี่นี่นี่สบายดีนี่อันนี้สบายดีผู้แม่เฒ่าก็ได้ผู้ สบายดีเด้อ
ไปดิ
เพิ่นแห้งรูปเอาคักจะได้พี่น้องเอ้ย <laughs> รูปเอาหญ้าหยุบ <laughs> รูปน้ำหญ้าหยุบทางนะ
ลูกไปลูกมาอย่างไร
รูปไปรูปมาอยู่เพิ่น
ไม่ได้หรือว่าไม่ทำนี่นะ
รูปคักๆแล้วไม่เท่าห้าจะเด้อสี่กระเดอยู่
สี่กิเดกันไม่ได้
ชับแล้วลูกชับเงา
อีแม่ก็มาตั้งใจลามเฮาเลย
ถ้าให้เจ้าซับเงามันออกคักๆแล้วค่ะ เพิ่นเพิ่นก็สบายดีคัก
มันเกิดมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมานะแม่เนาะ
เท่าได้ทิว
แม่
เดี๋ยวมันเกิดขึ้นอีกได้หันเจ้าบ่ซับเงาแล้วไม่เท่า ยังไงไม่เท่าสิได้ไปเล็บจังได หลายเนาะหักมันน่ะ
หลายเลยมันมันทีเงามันที
สับ สับลาบอยู่
แม่
ถ้าฝนตกอีกนี่ก็ขึ้นแล้วนะแม่
โอ้พุดแล้วมาจกก็ได้นะ
บ่
ขึ้นแล้วละชามที่มือไปมานาน
กันฝนตกก็ขึ้นแล้วนะ ปีหน้านี่ฝนตกมาใหม่นี่
ดิน ดินอันนี้ผัดมีแต่หญ้าหยุบเนาะ
แต่หญ้าหยบ
อืม
แบบบ่เป็นหญ้าแบบธรรมดามันคือสิเสียง่ายกว่า
แต่หญ้าหยบ
เออ
หญ้าอันนี้ขึ้นแท้ขึ้นว่ะ
ไม่ละ
ป้าเทียวเอามาเสียมนะ
ทางทางนั้นก็ดูดู
เอามาเสียมแม่สิชัวหญ้านี่
อยากเสียหญ้าคือกัน
เอามา
หัว
เบ้อ
หัวเลยตะวันดู รับพร้อมในการหน่อย
เอามา
คือดูแท้
ปรึกษาเล็บน้อยสิครัวหญ้าก็ให้น้องราตรีจับกล้องให้ก่อนน้อยหนึ่งเพิ่นก็มาเสียแต่เฮิงเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิให้เพิ่นจับกล้องให้ก่อน เสียมันมีสองอันมื้อนี้
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเสีย ฝากให้ข่อยน้ำเด้อ ผู้ลูกก็อยากยาก
โอ้ ป้าดิโต
พวกนี้เพิ่นติดรถผู้
อยากญาติเสียน้ำแม่เลย
นี่แต่อยากยากเนาะ
อีแม่ก็เสียไม่เฒ่าแต่เช้านี่ <laughs> มาแต่เช้า
หำ
เที่ยวเอ้ย
โต ตัวยังบ่ทันจูดกองไว้ ทางทางเข้ามาพุ่นแหละพี่น้อง
บ่เห็นเด้อบ่ท่าบ่เอาผู้ไปเบิ่งชาตรีเฮ็ดหยังพวกนั้นเด้
หลายหลายเนาะ มาพี่มาพี่
เอาเอาอยากได้เขียมอันเด้เดี๋ยวนี่
<laughs> ญาติเสียม
ไปเอาไปให้เอื้อยกิน โอ้ยมันสิจ้าตี เอาเสียซะ
ญาติน้ำแม่เลย
เอาลองเฮ็ดดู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 เฮ็ดลองเบิ่ง เอ้ยแนวนี้แหละบ่ได้เลยให้นอนก็นอนคราวเดียวมามาพอละ
อยากขุดที่สื่อดอกอันน่ะ
เออพอละจิ้มไว้ซะ ช่างมันยาก
โอ้ อยากญาติเสียหญ้าพี่น้อง
หากมัน
หากมันเลิกๆเนาะ
อืมโอ้โอ้อย่ามา ใช่โอ้ก็ได้
มีเอื้อยเพิ่นหลิ้นนำพี่น้อง น้องอันชันวาเพิ่น โอ้อีแม่แฮ่งนั่งเลย <laughs> นั่งเสียเลย
มันจากสบายแล้วแล้วนั่งไปเลย จังไหนเพิ่นว่าน้ำปักเพิ่นว่า อยู่เพื่อนกับงุ่มนั่นนี่แหละเนาะ
แบบแบบนี้แหละนี่
มันมันงอมแล้ว
อันยังก็เลือกเลือกเมื่อกี้หินน่ะแม่เนาะอยู่เฮือนน่ะ <laughs>
แม่เป็นสาวนี่
เพิ่นเลือกเมื่อกี้
เรื่องแยกออกจากหินทรายบ่
แยกแยกไว้คนละอันนั้น
หอนเอาเอาแงงหอนเอา
อืม
จะอยู่คนละบอนหรอกแล้ว
ไว้ใส่เถื่อหน้าเนาะจะสบาย
อืม
แม่
หนังเสียเลยแต่ละคน
ลูกเสียมันบอกหักนั่งไปเลย
อืม
แล้วก็เสียแล้วก็ว่ากระลิ่นน้ำ
เสียไปเสียไปแล้วก็แล้วว่า
อ้าที่กระเดือนใหญ่
บ่ว่าจะจับ
นี่จับ
เฮาย้าน
อยากบอก
จับ
โอ้ยขอยานเด้
เอ้าจะยานวะ
ขอยานได้
เด้
อ่า
ว่าอันนี้หันยาน
คนมีไก่ได้คนยาน
เฮ้ย หันว่ายาน
หนีไกล
หันว่าสิ
บ้งบ้งยังย้านนะแม่เนาะจ้ะนะ
เออโอ้
บ่บ่งบริยาน
บ่ได้ย้านบ่
ทางย่านที่กระเดือน
อืม
ยานที่กระเดือนกับปีน บ่งบริยาน
ปิ้งน่ะไปเกี่ยวข้าวนะมีเด้
จีมจีมอยู่กับ
ปีนเขาก็ย่านอยู่หักจับออกได้อยู่หักย่าน
อืม
โอ้ย
อยู่หักย่านอยู่หักจับออกได้
เว้าหยังเด้เนาะกี้นี้
<laughs> เจ้าเอ้ยเฮียนว่าแล้วก็ว่าไปทั่วที่ <laughs> มันจื้อเขาว่านะ
จำเว้าเด็กๆน้อยเนาะส่ำนี้กำลังกำลังเว้าเก่ง
แต่ว่านี่ได้ก็จื้อ
ทางนั้นก็มีต้นกล้วยนำพี่น้อง
ไปปลูกเช้านี้ได้ทันนะ
อืม มีแต่ฮดแหละตอนแลงนี่
เป็นป้ากระถางว่าให้จะฮดได้
ปักมือแล้วบ่นะ
อืมปักมือไม่เท่า
เช้านี้ว่าเอาไข่เด้อไม่เช้า
อืม
คนออกมาเมื่อกี้
เพิ่นออกมาสวนเพิ่นนี่บ่
แม่
เรามาแปลงไผ่ละไผ่แล้วมันอันนั้น
อืม
มันรุดไปเทิงหมดจ้ะ
เสียบเสียบส่งไป
เงานี่ไปทางนั้นมันมีแต่เงาอันนี้ไปทางนี้นะมีแต่
ว้าเลอะแฮงอีหลีเนาะ
ทางนี้มีแต่หญ้าหยุกทางนี้นะ
มีไหมทางนางกันยาหยกค่ะ
มีหั้นแหละ
มีอยู่บ่
มีอยู่แต่บ่หลาย
มันบางไปเนาะทางนั้นเนาะ
แม่นมันบ่อยาก
ทางนี้หนา
มีหลายเนาะ
มี
หนาละ
ทางนี้สิหลายกว่า
เอาเราไปไหนกันมามีอายุ
<laughs>
อายุเราโอ้ยยอมแล้ว ยอมแล้ว
แม่ดินเราซื้ออยู่หั้นน่ะบ่ได้มีเด้อแม่เนาะ
แม่
มีแต่กอหน่อไม้อิหยังนี่แหละ ตัดเอา
นี่แล้วงอมมาที่ลูก
ก็มาคือหิน
ส่ำสิปัดซื้อดินอยู่ไสกะ <laughs>
อื่นก็สิได้มาอีกบ่นี่
อยาก
พังเบิ่งก่อนมื้ออื่น
ยังทันแจงอยู่ยังทันขำอยู่
เมื่อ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 นอนก่อน
นอนคือกันบ่
นอนตื่นก่อน
ยันบ่มีผู้อยู่เฮือนให้ยากเนาะ
อืม
บามือมาเฮ้ย
อืม
บามือมาหรือว่าบ่าวพามีมาผมก็จักสิได้มาอีก
เฮิงไปเลยนะ
เพื่อเพื่อส
เพื่อจะเข่าหมดิถง
แล้วเนาะแม่นแหละ
เพื่อสองสามมื้อสิได้ไหว้ปานนั้นบ่
อยากได้บางทีหลายคนหั้นนะ
มันต้องจ้างคนบ่
แม่น
อยากจ้างทหาร
ถ้า
ไว้ในนั้น
ถ้าจ้างหมู่มาเกี่ยวนำกันแล้วไวแน่เนาะเกี่ยวสองสามคนบ่
แม่
แต่เราเคยจ้างทหารบ่
แล้วแหละ
แม่
อืม
เขามาหมดไข่
อืม
หมดเดียว
ใช่ได้ทหารหลายทหารเขาเก่งแต่ได้เกี่ยวข้าวนะ
เกี่ยวไวบ่
เกี่ยวไว้แล้วก็ เขาบ่ได้ยาก
อืม
น้องแซวๆทั้งน้องแซวๆทั้งห้องเพลงทั้ง
บ่ได้ พากัน พากันหยอกกันเลยติ
แซวๆได้ทหารนะเขาบ่ได้ยากนะ ลงส่งได้ก็เถอะ
อืม ขุดคักอันนี้เนาะอันนี้ ขุดหามันออกแม่นบ่หางยาหยุบนะแม่
บ่แม่นยายแนวอื่นซะกัน
อืม
เนี่ยตัวเป็นกกที่สูงเนาะ
เสียหญ้าจนจนลืมว่าหนาวว่าจ๊ะ
โอ้เนาะ หนาว
ออกแฮงหลาย
คืนนี้ผัดชีอยากหนาวหนาว
อืม
สองมือเลย หนาวหนาว ตัวแห้งพักกันนอนนี่โนกเลย
จะนอนอยู่นอกบ่
เอาออกมาปูนอนอยู่จูบได้ไหม
อืม
หนาวกลางคืน
ซ้ำสิหนาวเนาะอยู่อันนั้นซ้ำ
มันสบายได้นอน
มันโล่ง
มันโล่งค่ะ นอนเย็นกลายเป็นหนาว
อืม
ตรงนี้ผัดข้าวมากี่หินเนี่ย
เบื้องนี้สิเบิดแล้วพี่น้องยังน้อยหนึ่งเนาะนี่หั่น
มันข้าวมากี่หินแล้วสิป้าไว้เสียน้ำหลัง
อืม
แม่มันยากมาเอาลำลัง
ต้องเก็บมักกี้หินก่อน
ซับไปแล้วมันก็ดัง
อืม
ซากซากเลย ทางนี้ใครนี่
เอาในนี้แล้วหน่อยนี่
ทางนี้ใครอยู่มัน มันเริ่มอยากเบิดเลย ทางนั้นนะโอ้ย นี่เป็นยางหยุบละลายจ้ะ
แล่นไปแล้วบัดนี้เนาะ นี่เด้ต้นมันแม่เฒ่าปาดเพิ่นปลูกแคมหัว
ก็ได้มันเลยได้หัวหนึ่ง
อืม แล้วคุณได้ไส
ไม่ได้หาเดียว
เออ
นี่ที่วางนี่ก็มี
เออใหญ่แฮงเลย
บนไม่เท้าแล้วเสียยามแล้วกุกกุกบริบริคุด
เออ
มันไม่เท้าปัดมันโหลดออกมา
มาฮอดพี่เฉย
เจ้าลงเบิ่งซื่อๆน้อยเดียวนึงนะบริเบิ่งกูอัน
อืม
ผัดผัดเตรียมไปถึกเลยคุดขึ้นมา
อืม
บ่ได้ไปหา
พักผ่อนอยู่
น้องราตรีบ่ได้ไปหาพื้นบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไปพักผ่อนก่อนมื้อนี้วะ
อืม
ไปเก็บทุกมื้อเลย
เนาะพักผ่อนนี่
จน ย่อไม้ <laughs> ย่อหลายจนเจ็บเอวเด้อนะ
มันก็หนักเนาะ
แบบตัวใหญ่ๆก็ย่อเอง
มันแดดน้ำบางมือกะ
มันเลยเฮ็ดให้อันนั้นเราเลยพักก่อนว่าไปเพราะว่าไปถ่ายคลิป <laughs> เห็นไม้แต่อยากได้อีกวะ หลายแท้ใด
ก็จูดใหม่บ่
เอานี่มืออื่นเก็บ
แม่นแบบ
เขาหากระจูดบ่
บ่จูดแต่มื้อก่อนก่อนแหละแต่ว่าผู้อื่นเขาเจ้ามาตัดน่ะเขาเจ้าบ่ได้เก็บหั้นนะแบบเขาเจ้าตัดไอ้ตัวงาม
เขาเอาแต่ตัวใหญ่มาก
เก็บเอาเด้อเด้อ
ๆแบบแต่ละอันนะมื้อนะเราเก็บก็เขาจูดกองเดียวได้รถหนึ่ง
ซื่อๆ
หลายแท้ใด
มันจูดประจำมันเก็บไว้
กองเดียวนั่นรถหนึ่งเป็นตาเอาอยู่เนาะ
หลายใดมีแต่อันเราแบบไปเอาในอันนั้นแล้วก็ได้เลย
มันมือมือไปน้ำอยากเบิดเลยมันก็ได้หา
ไปอีกมืออื่น
แม่น
เจ้าแรงบ่ไปเอาอีกมือเอามากองไว้
แล้วบ่มีผู้อันนั้นหั้นเดะ
เอามือไปเอาลูก
แม่นยากอยู่
มืออื่นนะวันอาทิตย์อยู่ครับ
เพิ่นพักบ่
เมื่อไรวันอาทิตย์
มืออื่นแหละ
ฮะ
วันอาทิตย์อยู่แต่ว่าถ้าว่าไปเก็บผัด
มืออื่นแล้ววันอาทิตย์ จักเลยลังเถื่อคันมีเวียกผัดได้ไปเวียกทางอื่นผัดบ่ได้ไปซ้ำ
อืม ก็คิดหา
วันอาทิตย์มือเดียวเลยจักหลายอย่างอยากไป
มีแนวอยากเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวแต่เฮ็ดเวียก
ไม้น่ะไปเก็บก็พอได้แบบเราเอามาดังแฮ่งคัก
เคยเผาเลยเด้ขวัดเลย
อืม ได้จักเป่าแหละ
ได้หลายเติบเลยค่ะ
ไม่ได้เผาก็ยันคนก็คอยเผา
อืม
อืม
ขยายเผาพอเอดังหันนี้ก็ชื่อได้
อันได้หลายเติบอยู่พอดีดังได้หลายก็แต่ละเทือแต่ละเทือเอ้ยเผาผัดเทือละ
อันนั้นเนาะไม้น้อยเดียวหนึ่ง
ถังหนึ่ง บัดเทือกี้นี่นะ
หันนี้หันนี้ข่าวเลย
เอ้ยยายไว้ตากไว้อยู่หันหลายเติบนี่ดัง
อืม
กุ้มเป็นเดือนเลยจ้ะ
เขาเจ้ามาตัดเอาแถวนั้นก็มีแต่แบบเลือกเอาต้นงามๆหั้นนะ
ตามเขาแล้ว
ที่ว่าอันเขาเจ้าจูดหยังเขาบ่ค่อยเอา เราผัดเอาแต่แบบนั้นมันก็ได้ไว
เป็นแจ็คสตินดังเอ็นเอ็นแต่ดึกๆถูก
อืม
แต่เช้าถูก
<laughs> เพิ่นมาลิ้นนำเอื้อยอันนี้ก็ มื้อนี้พักโรงเรียนแล้วว่ายังวันเสาร์บ่มื้อนี้
มันเช้าอยู่เพิ่นพักปุ๊บนั่นก็ได้
อันนั้นก็ผู้ <laughs> ไปลิ้น
ไอ้เที่ยวกับ เลยมาลิ้นน้ำแล้วก็อยู่อยู่ดอก
อืม
บัดเขาเมื่อเลยให้เลย
<laughs>
ให้น้ำหลัง
เพิ่นบ่มีหมู่เนาะ ส่วนหลายก็มีแต่อยู่นำแม่สองคน
อยู่แต่น้ำแม่แต่เกิดลายก็ได้
อืม
เพื่อนน้ำแม่สองคน เขาจะแปลงรถนั่น
อืม
นั่นนั่น
รถ คนเมื่อไหร่กองไว้แต่กองใหญ่เลยเนาะพื้น
อืม บ่แม่นได้สี่ห้ารถแล้วบ่
จักหลุดแล้ว หารถเลย
ฮอดบ่ห้ารถ
มือละหลุดเนาะจักไปจักมืออะไรจนลืม
จักจักไปจักมื้อ โอ้ มื้อละรถ บ่ฮอดมื้อซ้ำนะแบบ มันมันแก่หั้นนะ รวมทั้งแก่
เมื่อกองไว้เนาะพอมีเวลาจังเผา
มีเวลาแล้วก็ส่ำสิเผาแล้วบัดนี้
อย่ามองไว้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทางนั้น
มาเผาย้ำผล
<laughs> เวลาบ่มีถ่านดังก็จูดเนาะ
ทานเบิดแล้วก็จูดเถื่อละกองเนาะ
ไคแหน่ แต่ว่าเราไปซื้อเขาเพิ่นว่า โอ้ย เป่าเดียว ดังสามมื้อสองมื้อก็เบิด
ข้าวเดียวดังข้าวเดียวหนึ่ง
อืม
สอบสี่สิบพัน เงินแสนหนึ่งได้ทอนเช้าพันได้ทานสมวัติได้ทานสองสอบครึ่ง
อืมเรา
บอกคือตะกี้สอบละสิบห้าพันเช้าพันขึ้นมาเช้าห้า
สิบห้าพัน
ขึ้นมาเช้าหาวันนี้พี่ ยับขึ้นยับขึ้นเรื่อยๆวันนี้ฮอตสี่สิบเลย
ขึ้นขึ้นไวแรงเนาะ เดี๋ยวมันก็ลดลงแล้วเราว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ปะนางว่าขายบ่อยากดีปานใดเดะ
ยามมีคนเผาลายเนาะจังยามคนผัดตั้งเถือกอะ
แล้วก็ คนเผาหลายแล้วก็มันยามแล้งหั้นนะไผก็จูด
แล้วก็จูดแล้วก็ดังพื้นดังยางไฟลังคนเนาะ
มันเลย อืมราคาถ่านลด
ยามพ้นผัด ยามพ้นผัดอึดพื้นดังได้ดังพื้นบ่ได้
อืมย้านแหละมันอิ่มแล้ว
เป็นทอกน้ำมันนั่นน้ำขี้ตมเพิ่น
อืม แม่เฒ่าก็เสียเป็นเสีย เสียแบบบ่หยุดเลยทางนั้นก็
เพิ่นบ่ได้อยากหยุดได้ตอนเที่ยงเพิ่นบ่อยากหยุดเพิ่นพักผ่อนเช้าเมื่อยน้อยเดียว
<laughs> ได้มาแล้วมาให้คุ้มอีแม่ว่า
มาไปอีใช้
อืม
อยากนั่งอยากนอนที่ผู้
อืม
<laughs> พออยู่ผู้เดียวเฮือนเพิ่นอยากนอนที่
มะกล้วยนี่ก็สิได้กินยามใดเดะเนาะ
ที่หน้าจังว่า
<laughs> ปีหน้า
คันหดน้ำมันตลอดนะพอดียามฝนมันก็ยามฝนมันก็สัดขึ้นสัดขึ้นแล้วนะ
ยังโดนเติบ อืม
ข้าวเดียวก็แก่พวกพวกมันใหญ่นี่สำนึกข้าวเดียวเป็นมากแล้ว
อืม
เรียกว่าช่วงยามฝนปีหน้าวิทย์ฝนปีหน้า
อยู่แต่ถ่านนำกล้วยน้ำนั่นกำลังตึง ถ้าถ้าคนบ่เอาก่อนหลายอยู่เดะ
เดี๋ยวนี้เห็นไหม เขาสิบ่เอาก่อนบ่
เครือใหญ่อยู่แต่ว่ามันยังบ่ตึงเราก็บ่ตัดแหละ
พระเจ้าบ่สิได้ออกไปเขาสิบ่เขาสิบ่ซอยดาวบ่
แม่น เราออกไปอยู่แต่ว่าแบบคนมาหาหน่อไม้แหละส่วนหลายก็ <laughs>
อืม ทำหาหน่อไม้เนาะ
อืม
รู้สึกเขาไปลงหาหน่อไม้ถึงนั่นอยากไปหาหน่อไม้อยู่ได้เลย
หน่อไม้หน่อไม้ยามนี้พอดีแกงเดะแบบแหนงน้อยน้อยนะ
มีแต่สะอ่อนเนาะมันอ่อนคักไปหามือนั่นนะ
อืม คักอีหลี
หน่อไม้น้ำหมอก
ไปแต่เช้าแฮ่งคักเนาะแม่
แต่เธอทำไปมือนั่นเนาะอันเขาออกมาพอดีเขาได้
อืม ปะนาง
กระสอบแล้ว
ปะนางก็บัดนี้เราตอนนั้นก็ไปหากับปะนางแล้วก็ได้ได้แหนงมันนะ
พนังหานั่นว่านี่กระตาน้อยหนึ่งวะ
ได้บ่
บ่ได้เอาเบิดเนาะได้แล้วคันไปนั่ง
เออเราเราเฮ็ดหน่อไม้ถงเนาะ
คืนนี้เราได้สามถุง
อืม
แล้วว่าคันไปนั่งปอกเอาน่ะได้หลายแล้วเหรอวะ
ไปหากับลาวก็ได้ได้เดะแฮ่งได้แหนงน้อยน้อยพอดีอันนั้นมาเฮ็ดหน่อไม้ถง
พอดีมาปอกเนาะ
อืม
แปดนาที
ยามแล้งมันจั่งได้แกง
ยามแรงผัดอึดหน่อไม้แต่เชิญหน่อไม้สดยังอยากอึดไปตลาดนะ
บ่อยากมีส่วนหลายสิมีหน่อไม้อิหยังเกาะไผบ้านบ่อิหยัง
มันไปบ้านเขามาจักกับแข็งแข็งแนวมันแข็งเขาก็เอาเขาอยากให้มันได้ลายนะเขาอยากให้มันได้ลายกับแข็งแข็งก็เอาเอากับชื่อให้มันบ่มี
บ่แซ่บเนาะ อืม มันบ่อ่อน
มันบ่มีเกงเนาะทางเอาหน่อไม้ไหลเห็ดนะแซ่บนะ
ซื้อเอา อืม
มันมันบ่ได้ส้มแต่มันจะมันจะหอม
มันอ่อนบ่จ๊ะ หึ
เอาไก่มันเอา
มันไม่แซ่บคือเก่า
เออลิ้นกับน้องหั้นแหละ บ่พักผ่อนบ่
บ่
บ่เมื่อยบ่
คนดู
คนดู
นั่งเสียหญ้าเขาสิพักผ่อนดู
ดู
<laughs> ให้จักนาทีแหละ
มาทางหญ้าทางนี้กับพี่น้อง มาเบิ่งต้นกล้วยก่อนเพิ่นปลูกเช้านี้เนาะ เอ่อ ต้นข่าหยังพี่น้อง อันนี้จักเพิ่นขุดหยังอ้ายพามีเพิ่นเฮ็ดเนาะน้องราตรีก็บ่ได้ค่อยอันนั้น บ่ได้ค่อยเข้ามาพี่น้องแยกกันเฮ็ด ไปเก็บไม้แล้วก็อ้ายก็มาเฮ็ดทางดินเพิ่นนี่แหละมาทำความสะอาดเนาะ เพิ่นขุดขุดอยู่แถวนี้ขุดคุ้มสิปลูกเครื่อง ปลูกเครื่องพังนี่แหละพวก ต้นกล้วยอันนี้ก็พี่น้องหาก็เอามาเช้านี่งามงาม จักยามใดสิได้กินเนาะ <laughs> ไอ้แหลมเพิ่นก็มาเสียหญ้าซอย แต่เช้านี่พวกพี่น้องเอ้ย เสียหญ้าซอยแต่เช้านี่ น้ำอันนี้ก็สูบคักๆพอดีอันนั้นเบิ่งก่อน ต้องสองมือเนาะมันบ่ได้มือเดียว น้ำนั้นไหลแห้งๆพี่น้อง ปลูกต้นข่าอิหยังเนาะ เวลามันขึ้นก็คักเลยพี่น้องเอ้ยพอได้กิน <laughs> ปลูกไว้เนาะเฮ็ดจั่งใด เฮาปะไว้ดินปะว่างก็มาก็บ่อันนั้นบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> ลูกไอ้หลาป้าแขวคืองามแท้ <laughs> อมขนมหลายบ่แขวเหียนเลย อืม เพิ่นก็มาหลิ้นพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนะบ่มีบ่มีหม้องหลิ้นแถวนี้ก็ได้ ต้นกล้วยหาก็เอามาเช้านี่ งามงามพวกใส่เฟืองเนาะอ้ายพามีเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเองเลยพี่น้อง ใส่เฟืองทางเทิงปกปกเฟืองบ่เลยหยังบ่แม่น หญ้านี่แหละเนาะ คิดว่าเฟือง แม่เฒ่าเพิ่นก็เสียหญ้าเบิดมื้อเนาะเพิ่นมาแล้วก็ บางมื้อก็อยู่เรือนเฝ้าเรือนพี่น้องบ่มีคนอยู่บางทีก็ ทางเรือนใกล้เนาะอันนี้ดินเพิ่นก็ปลูกต้นหน่อหมอกหน่อไม้หลายอย่างเลยพี่น้องเต็มอยู่ กำลังขึ้นเป็นหน่อเนาะ ใครแต่มีตูบเนาะมากะ พอได้นั่งเย็นกินข้าว แต่เก่าก็อยู่เบื้องนี้พี่น้องตูบก็ย้ายมา ช่วยกันย้ายมาแล้วก็เลยมาไว้อยู่พี้พอดีห่มเลยห่มกอหน่อไม้เด้ ยามเว็นก็ห่มอยู่มันจั่งบ่ร้อนปานใด บอกให้พักผ่อนก็บ่พักผ่อนเนาะ <laughs> บ่พักผ่อนบอกให้พักผ่อน
ยังยัง
<laughs> ยังบ่เมื่อยวะ
นั่งเอามันหลดบ่เมื่อยปานใด
อืม
ป้าตัวพี่น้องโอ้โหเป็นกองอยู่ทางนั้นก็ได้ แล้วบ่ล่ะ
กูจะโเอง
มันก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นกองเป็นกองไว้เล่ๆไม่เท่าแล้วสิกวาดจูดน้ำหลัง หาก็ได้ครึ่งหนึ่งยังทางนั้น มาเสียหญ้าซอยละ เชียร์หญ้าช่วยแม่เฒ่าบ่าวพามีผู้ ค่ำเลยนี่ก็สี่โมงปลายเลย เพิ่นก็สิเมื่อแล้วบัดนี้สาวแหลมน้อยก็สิเมื่อคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าตัว อากาศก็หนาวเริ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะ ค่ำเลยก็สิเมื่อเฮือนก่อนเขาไม่เท่าแล้วก็สิออกเมื่อเลย น้องราตรีก็สิออกเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ สบายดี อ่ะสบายดี
สบายดี
บายบายลาก่อนเด้อพี่น้องมื้อหน้าพบกันใหม่
บาย